สวัสดีครับท่านผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ที่ท่านยังไม่ได้รับเงินเยียวยานะครับสำนักงานประกันสังคม แนะช่องทางยื่นทบทวนสิทธิโครงการเยียวยาส่งเอกสารทางไปรษณีย์ลงทะเบียน เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยว่าตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน สองห้าหกสี่ สำนักงานประกันสังคมหรือว่าสปส.กระทรวงแรงงานได้จัดทำโครงการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดควบคุม พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ได้โอนเงินเยียวยาให้ความช่วยเหลือนายจ้างและผู้ประกันตนทั้งสามมาตราไปแล้วกว่า แปดหมื่น ล้านบาท แต่ยังพบว่ามีนายจ้างผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ที่มีคุณสมบัติครบตามเงื่อนไขโครงการแต่ยังไม่ได้สิทธิ์รับเงินเยียวยา เนื่องจากไม่สามารถโอนเงินช่วยเหลือเข้าบัญชีได้จากสาเหตุเปิดบัญชีธนาคารไม่ได้ หรือผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนไม่ได้เช่น เป็นบุคคลล้มละลายถูกอายัดบัญชีจากกรมบังคับคดีหรือเป็นผู้ทุพพลภาพเป็นต้น เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกล่าวต่อไปว่าจากปัญหาดังกล่าวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้มีความห่วงใย อยากให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาตามสิทธิ์อย่างครบถ้วนทุกคน ซึ่งในการนี้ตนได้กำชับให้หน่วยปฏิบัติเร่งตรวจสอบข้อมูล และเปิดให้นายจ้างและผู้ประกันตนยื่นแบบคำขอทบทวนสิทธิ์ โดยสามารถยื่นเอกสารประกอบการพิจารณาทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับ ได้แก่ แบบคำขอรับเงินเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดฉบับจริงนะครับ ตัวแบบเป็นฉบับจริงนะครับที่กรอกข้อมูลครบถ้วน และลงชื่อแล้วท่านสามารถดาวน์โหลดแบบหนังสือ มอบอำนาจนะครับได้จากเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นอกจากแบบแล้วนะครับ ใครที่ โหลดหนังสือมอบอำนาจก็ ก็ต้องใช้หนังสือมอบอำนาจด้วยนะที่สำคัญก็ต้องมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ในกรณีท่านเป็นบุคคลล้มละลายก็ให้แนบสำเนาหลักฐานการล้มละลาย กรณีเป็นบุคคลทุพพลภาพก็ให้แนบสำเนาบัตรประจำตัวคนพิการหรือใบรับรองแพทย์ ที่แสดงว่าเป็นผู้ทุพพลภาพ กรณีเป็นผู้ถูกอายัดบัญชีจากกรมบังคับคดีก็ให้แนบหลักฐานการถูกอายัดบัญชีเป็นต้น สำหรับผู้ที่ไม่สามารถดำเนินการด้วยตนเองให้มอบอำนาจให้ผู้อื่นกระทำการแทนได้ โดยมีหนังสือมอบอำนาจพร้อมแนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบ และผู้รับมอบด้วย แล้วก็จะมีการตรวจสอบความถูกต้องหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้สะดวก ลงชื่อรับรองสำเนาในเอกสารให้ครบทุกฉบับท่านส่งไปรษณีย์นะครับลงทะเบียนด้วย ถึงสำนักงานประกันสังคมพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือว่าจังหวัดหรือว่าสาขาที่ท่านสะดวก ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกสี่ โดยไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานประกันสังคม ครับย้ำอีกครั้งนะไม่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานประกันสังคมทั้งนี้ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสนะครับโคโรนาสองพันสิบเก้า เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกล่าวย้ำในตอนท้ายว่านายจ้างและผู้ประกันตนทั้งสามมาตรา ที่ยื่นแบบคำขอทบทวนสิทธิ์จะต้องอยู่ในเงื่อนไขตามโครงการเยียวยาจากรัฐบาลคือนะครับพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดดังต่อไปนี้นะครับกรุงเทพมหานครนครปฐม นนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครปัตตานียะลานราธิวาสสงขลาชลบุรีฉะเชิงเทราพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีสมุทรสงคราม สุพรรณบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ราชบุรีอ่างทองนครนายกปราจีนบุรีลพบุรีระยองสิงห์บุรีสระบุรีนครราชสีมาเพชรบูรณ์และตาก หากมีข้อสงสัยท่านสามารถสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนนะครับหนึ่งห้าศูนย์หกบริการไม่เว้นวันหยุดราชการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนี่คือข่าวสารที่ แจ้งให้กับผู้ที่นะยังตกหล่นนะครับ ไม่ได้รับเงินเยียวยาตามมาตราสามสิบสาม สามสิบเก้าและสี่สิบ รีบดำเนินการนะครับสุดท้ายคือต้องทำให้เสร็จภายในสามสิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกสี่ตามรายละเอียดที่ผมแจ้งให้เบื้องต้น ขอบพระคุณนะครับที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ